นบหาไหวหายกใส่เก้าย่อใส่หัวล้นกับเก้าล้นกับมอมยกกันยังว่าบ่ถิ่มดอกเด้บุญคุณน่ะนา เลี้ยงเสือมาเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านกันยังมันเปียงกันยังว่าดี เปียงเงินเปียงทองในกระเป๋าของอ้ายของไส้นี่ว่าดิ
คุณพี่เอ้ยเปียงกะสามหัวมันถอเฮาทำบุญทำท่านแจกท่านไปเฮากะอิ่มหมกอิ่มใจต่อคุณพี่สิไปฆ่าแต่ยังแต่ว่าเปียงเงินเปียงทองก็ดีเนาะ
เป็นจังเป็นเจ้าสิเกี่ยวสิกอดบังคับขู่เขียนอ้ายให้เฮ็ดให้ทำได้หรอว่าที่บุญท่านเนี่ย
โอ้กะว่าแม่นบังคับดอกคุณพี่เอ้ยเฮาผู้เป็นลูกเป็นเต้าเฮาก็ต้องตอบแทนบุพการีของเฮาก็จังสั่นตัวเนาะ
เอากะสิตอบกะสิแทนอยู่กะบ่ปล่อยเราถิ่มบ่ป่าดอกแต่ว่าปีหน้าปีเฮือมันก็ยังอยู่ตัวมันก็บ่ลาคือเขาในหน้าเดลาเฮ็ดบุญน่ะนะ
กะเว้าจังสี่ว่าจังสี่ก็ไข่แน่นี่เหรอมีแต่ยืนกระต่ายขาเดียวว่าสิว่าเฮ็ดบ่ทำว่าปีหน้าปีฮื้อจังก็เฮ็ดไปทำเฮาพร้อมสักคนจังเฮ็ดเจ้าก็บ่ว่าแม่เนาะ
เอาก็จะเว้าใส่จิตใส่ใจเจ้าสุละเจ้าสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดสิเลี้ยงบุญเลี้ยงทานเจ้าสิถอยบ่ซั่นเจ้าบืนหน้าจังสิอ้ายก็บ่ถอยคือกันนั่นล่ะคันเว้าจังไดก็สิเฮ็ดสิบุญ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 เนี่ย
เอาก็สิเฮ็ดตัวเนาะ
เฮ็ดแท้ละว่าเตี้ย
เฮ็ดแท้ทำแท้ตัวเนาะ
เอออ้ายถึงลอตเตอรี่วันที่หนึ่งอ้ายสิมาเฮ็ดดอกน้อง
แหมมันได้กินข้าวแจกง่ายบ่อีแม่ข่อยบาดเนี่ย
เอ้ย
เอาล่ะ
คุณเลี้ยงเจ้าเรื่องบ่เลี้ยงเจ้าเว้าเลี้ยง
บ่เป็นไปตัวตีบตัวแดนและเนาะกลับเมื่อบ้านเมื่อซองเนี่ยเจ้านอนขีดนอนตองเบิ่งคักๆเบิ่งแน่ๆเด้อว่าคำเว้าของน้องที่เว้าเจ้าสู้เจ้าฟังนี่มันถือมันต้องบ่ให้เจ้าคิดคักๆตองคักๆเด้อคุณพี่
บ่ไล่อ้ายก็สิไปละค่อยค่ำลงแรงปานนี้อ้ายสิกลับบ้านกลับซองไปหาลูกหาเต้าหาลูกหาเมียของอ้ายดอกปานนี้ลูกเต้าลูกเมียเพิ่นสิถ่าอยู่บ้านอยู่ซองคันเว้ากับเจ้าเว้าไปใส่กันว่าเลี้ยงบุญเลี้ยงทาน เศร้าๆ เมื่อนายศักดาได้ถกเถียงกับผู้เป็นน้องสาวแพงศรีแล้วก็รีบผุนผันลงจากบ้านของน้องผู้เป็นน้องสาวกลับคืนสู่บ้านของตนเองก็มีกาลครั้งนั้น